โอเคทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้ละ skin ของ Lindis นะครับ ที่เคยทำไว้คลิปก่อนๆแล้ว วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้ละ วันนี้ เข้าไปที่ อยู่ในเนี่ยนี่ ตรงนี้ skin ของ Lindis โอเคผมคิดว่าผมน่าจะได้แล้วนะ ตอนนี้ผมอัพถึงเลเวล 15 อีกอันนึงเป็นเลเวล 16 ละ ไป กดเข้าไป อัปเกรดเรียบร้อยแล้วก็นี่ เฮ้ยทุกคน 2,500 ผมสู้กับบอสได้แล้ว จะได้ skin แล้ว มาสู้กับบอส โอเคชนะแล้ว นี่ ได้แล้วทุกคน skin ใหม่ โอเค ออกมาแล้วก็มารับ ตรงไหนเนี่ยรับตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะซองจดหมายป่ะ ไม่ใช่เป็นรับตรงไหนเนี่ยหรือว่าได้ไปแล้ว เข้าไปดูที่ฮีโร่ก่อน <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปรับตรงไหน นี่นะ Lindis ลินดิสลินดิส นี่ทุกคน ดูดิ โอ้ ก็สวยอยู่ โอเคสวมใส่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดู โอ้ สวยอยู่นะ จะลองไปเล่นดู
Destroyed. Shimizu Valhor. Enemy onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Punchline.
You have been defeated. You have defeated. An enemy has been defeated. Enemy legendary.
Shut down. Shut.
The great dragon has been summoned!
We must act swiftly. Your tower has been destroyed.
Moonbeam! Cleansing light!
อ่ะ เล่นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน มันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นกากเลยนะ ยังไงก็ นั่นแหละ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ